สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาเดินตลาดนัดนะ วันนี้ร้านกล้วยไม้เขาไม่มานะแต่มีร้านนี้เขามีกล้วยไม้มาด้วยก็สวยๆเหมือนกัน เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่จะได้คุยกันหน่อยว่า อันนี้คือเป็นฟาแลนนอฟซิสเนาะ
ค่ะ
อันนี้ดอกเหลืองราคาเท่าไหร่
600ค่ะ
600 บาทโอ้โหเนี่ยเป็นไม้เลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงในร่มค่ะ
เลี้ยงในร่ม
ไว้ในบ้าน
ก็คือพวกร่มรำไรว่างั้นเถอะนะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยแต่ว่าช่อนี้ใหญ่สวยงามมากเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
นี่900ค่ะ
900ชื่ออะไรนะ
ฮอลแลนด์เหมือนกันค่ะ
เป็นฟาแลนนอฟซิสเหมือนกันนะตัวนี้เป็นดอกสีม่วงลายจุดนะเป็นดอกจัมโบ้นะ
จัมโบ้
สวยงามเลย นะ
รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง
โอ้โหถูกใจเลยนะเล็กเป็นคนขี้เกียจรดน้ำอยู่แล้ว <laughs> เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนะเนี่ยเลี้ยงในร่มรำไรนะอันนี้ฟาแลนนอฟซิสนะ ใครสนใจก็ แวะมาได้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะสองต้นสวยๆเนี่ยนะ วันนี้คือปกติแล้วมีเยอะไหมที่บ้าน
ที่บ้านมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะแต่ว่าเลี้ยงครับ
เพราะราคามันสูง
ราคาสูง ก็ เอามาไม่หมดหรือเอามาหมดแล้ว
เอามาไม่หมด
ไม่หมด <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคโอเค สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เอามาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ